สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินภาบุญเพิ่มพูนค่ะ ชื่อเล่นสร้อยค่ะ ตอนนี้เป็น CEO ของมีโชครถเช่าค่ะ เป็นคนเชียงใหม่นะคะ มาทำธุรกิจร้านรถเช่าในจังหวัดลำปางค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ แรงบันดาลใจนะคะในการทำธุรกิจนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านมีรถหลายคันเนาะก็เลยเอารถไปฝากร้านเพื่อนที่เป็นร้านรถเช่าในเชียงใหม่เนี่ยค่ะ ไปฝากเขาให้ลูกค้าเช่า จากนั้นก็เราก็คิดว่าเรามีรถหลายคันเราน่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เลยมาหาทำเลแถวในลำปางดูนะคะ แล้วก็มาเปิดร้านรถเช่า ตอนนี้เปิดได้ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ เริ่มจากมีรถอีโคคาร์เล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นรถไซส์ 1.5 เก๋งขนาดกลาง SUV รถกระบะ 4 wheel สำหรับลงเหมือง แล้วก็มีรถตู้ให้เช่าพร้อมคนขับค่ะ เหตุผลที่มาทำในจังหวัดลำปางนะคะ ก็เพราะเห็นลำปาง 1 มีสนามบินลำปางเนาะแล้วก็การท่องเที่ยวลำปางก็กำลังเริ่มต้นนะคะ ก็เลยจุดประกายให้มาเปิดร้านรถเช่าในจังหวัดลำปางค่ะ ก็มองว่าจังหวัดลำปางนะคะ มีโอกาสที่ในการทำธุรกิจรถเช่าตอน 5 ปีที่แล้วค่ะยากค่ะ เพราะว่าเรากำลังเริ่มทำแล้วทุกอย่างก็คือใหม่หมดเลย เริ่มจากการที่มีรถคัน 2 คันก็ซื้อเพิ่มขึ้นปีละ 2-3 คันอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเก๋งเนาะ ปัจจุบันนี้ก็มีรถในกิจการก็ประมาณ 20 คันนะคะ ตอนนี้ก็เปิดเพิ่มก็คือมีบริการรถเก๋งให้เช่าพร้อมคนขับนะคะ ราคาเริ่มต้น 1,500 บาทเนาะ แล้วก็จะมีรถตู้ให้เช่าพร้อมคนขับด้วยนะคะส่วนใหญ่รถที่ลูกค้านิยมก็คือจะเป็นรถมาสด้านะคะ รถเก๋งเล็กๆ ใช้ในเมืองลำปางอย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีวัน2วันไปเช้าเย็นกลับบางทีก็จะมีอาจจะเป็นรายเดือน ลูกค้าที่ร้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทเอกชน แล้วก็มีทั้งกลุ่มหน่วยงานของรัฐบาลค่ะ มีหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะจองมาล่วงหน้าเนาะจองมาทางเว็บไซต์ค่ะ หรือว่าในเพจของร้าน เป้าหมายในปีนี้นะคะ ทางร้านก็ จะมีการซื้อรถเพิ่ม ค่ะ แล้วก็จะขอเพิ่มยอดขายเพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ 20% เนาะ แล้วก็ตอนนี้ทางร้านนะคะกำลังจะทำบริการขึ้นมาอีกหนึ่งบริการก็คือเป็นบริการ รถพร้อมคนขับนะคะ เป็นประมาณรถเก๋งให้เช่าพร้อมคนขับนะคะ ก็คือนำเที่ยวแถวในตัวเมืองลำปาง สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะจะมีAll New Vios ปีใหม่ล่าสุดเนาะราคา 999 บาทต่อวันนะคะ แถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยเนาะมัดจำแค่ 2,000 ค่ะ ปกติ 1,200 ต่อวันค่ะ ลดเหลือ 999 บาท จนถึงสิ้นเดือนมกราปีนี้เลยค่ะ ธุรกิจของเรานะคะก็ให้บริการถึงจุดรับส่งของผู้โดยสารในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ อย่างเช่นก็เอาไปส่งรับส่งที่สนามบินขนส่งสถานีรถไฟค่ะหรือว่าท่องเที่ยวในตัวเมืองโรงแรมต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองในเมืองใกล้หรือไกลนะคะก็มีบริการรับส่งให้หมดเลยค่ะเพราะมีธุรกิจของเรานะคะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับลูกค้ากับนักท่องเที่ยวค่ะก็ช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง ในปีที่ผ่านมานะคะทางร้านก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามีโชครถเช่าเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มาใช้บริการกับทางร้านของเราแล้วก็สัญญาว่าในปีนี้นะคะทางร้านจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงด้านคุณภาพการบริการแล้วก็เรื่องรถเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ